สวัสดีครับ ในปีนี้คนที่เกิดวันพุธจะมีภาระเรื่องงานเพิ่มขึ้น จะประสบความสำเร็จจากความขยันขันแข็ง มุมานะ คนที่อยากมีกิจการเป็นของตัวเอง ก็สามารถทำได้สำเร็จ แต่ให้ระวังเรื่องสุขภาพไว้บ้างนะ อย่าทำงานหนักให้มันมากนักล่ะ แบ่งงานหรือกระจายงานให้คนอื่นบ้าง จะได้ยืดหยุ่นและมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้น สำหรับวิธีแก้เคล็ดเสริมดวงปีมังกรของคนเกิดวันพุธนะครับ ง่ายๆเลย ให้นั่งสมาธิ กำหนดลมหายใจ ผมจะสอนให้นะ เข้าพุทออกโธ ข้าวผัดกระเทียม ยังไม่สุก เขาหิวจังเลย หอมมาก ไม่ไหวแล้วเฮ้ย ตกใจหมดเลย บาร์บีก้อนสมาธิสั้นก็เพราะจมูกอย่างรู้นี่แหละ รู้ไปหมดเลยอาหารไหนสุกไม่สุกถ้าใครสมาธิไม่ดีเนี่ยนอกจากนั่งสมาธิแล้วก็ให้ไปทำบุญด้วยการถวายหลอดไฟให้วัดนะครับชีวิตจะได้สว่างไสว บาร์บี้ฟัน